วันนี้ สื่อที่ได้รับความนิยมและก็มีบทบาทมากที่สุดก็คือสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Twitter YouTube อะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นช่องทางที่มีหลากหลายที่ให้เราได้เลือกนะคะข่าวสารที่อาจจะไม่เป็นความจริงทำให้ประชาชนเราเนี่ย คืออาจจะไม่ได้มีการวิเคราะห์แยกแยะว่าสื่อไหนเป็นสื่อที่จริงสื่อปลอมนะคะเราต้องมีการสร้างภูมิคุ้มกัน รู้เท่าทันสื่อซึ่งก็จะเป็นการสร้างการรับรู้ที่จะให้ประชาชนผู้ประกอบการทางด้านสื่อสารมวลชนเนี่ยในการผลิตเนื้อหาข่าวเนี่ยให้มีอะไรมีจิตสำนึก
ก็จะแอบเปิดดูแล้วก็ไม่อยากได้ยินเสียงเพราะนั้นเราก็เลยให้มีตัวคำบรรยายภายใต้ ข้างล่างนะครับทำยังไงก็ได้ให้มองเห็นนะครับจะดูว่าตัวคอนเซปต์ของตัวคลิปที่เราทำมาเนี่ยนะครับ เรากำหนดกลุ่มเป้าหมายว่าเป็นใคร แล้วเรานำเสนอคอนเทนต์ในประเด็นที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายมีวิธีการนำเสนอที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายอันนี้คือตัวคอนเซปต์ก่อนเนาะ